มีกรณีที่ อายุคนี้สมัยนี้เวลามีปัญหาก็มักจะไปร้องกับอินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
สายไหมต้องรอด คุณกันจอมพลังอย่างนี้เป็นต้น เมื่อวานนี้ ก็คงไปร้องกับคุณกัน คุณกันจอมพลังกันถัดพงไพบูลย์เวชก็เลยพาแม่พร้อมลูกชายหกขวบ ไปแจ้งความที่สน.พญาไท ระบุว่าถูกครูผู้หญิงอายุสามสิบสามปีชาวฟิลิปปินส์ เป็นครูสอนภาษาต่างชาติคือภาษาอังกฤษของโรงเรียนแห่งหนึ่งในราชเทวี ใช้มือตบเข้าที่บ้องหูจนเลือดออกและเป็นแผล โดยก่อนถูกตบ ข้อมูลที่คุณกันบอกก็คือเด็กชายวัยหกขวบเนี่ยย้ายมาจากต่างจังหวัด เข้ามาเรียนโรงเรียนแห่งนี้ระดับประถมหนึ่งได้แค่สามเดือน โดยที่บาดแผลเนี่ยน้องไบรท์
ก็จะเห็นว่าหูซ้ายอะค่ะ หูซ้ายของน้องหกขวบเนี่ยมีรอยแผลและมีคราบเลือดสีแดง คือมันมีเลือดซิบๆออกมาชัดเจน
อืม
ซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยคุณแม่ของน้องอัดคลิป คือน้องไม่อยากมาโรงเรียนอีกแล้ว แล้วก็ร้องไห้ให้เหตุผลกับคุณแม่ว่ากลัวกลัว
อืม ขณะที่แม่ของเด็กบอกว่าเหตุการณ์ที่ตบบ้องหูลูกเนี่ยเกิดขึ้นสิบเก้าสิงหา
ทำไมหนูถึงไม่ไป
ลูกไปเรียนปกติ
ค่ะ
เลิกเรียนกลับมาบอกแม่ว่าแม่หนูโดนเชิดตบมา
เชอร์ก็คือ teacher เนี่ยค่ะ
แล้วชี้ให้ดูที่หูซ้าย
แล้วน้องก็เล่าให้แม่ฟังบอกนั่งเรียนกันอยู่แล้วไม่เข้าใจ A B C คือน้องไม่รู้เรื่องเลยก็เลยกากบาทตัว C ทั้งหมด ครูก็เลยเข้ามาตบ แล้วลูกก็ชี้ให้คุณแม่ดูแผลที่หูอะค่ะ แล้วก็บอกแม่ว่าปวดหู
ก็เลยเอายาให้กินก่อนพาไปหาหมอแล้วหมอระบุในใบรับรองแพทย์ว่า
หูชั้นนอกอักเสบเฉียบพลัน
แม่บอกต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
มาเย็นถึงมาบอกเลยค่ะเขาบอกเขาปวดหูแม่หนูโดนโช่ตบมาหนูปวดหนูปวดมากเขาก็ชี้ให้ดูก็เอายาให้ลูกกินนะคะ
ตัวเด็กมีปัญหากับอาจารย์มาก่อน
ไม่เคยค่ะน้องบอกไม่เคยโดนเพิ่งโดนวันนั้นอะวันแรกน้องบอกว่าน้องนั่งเรียนกันอยู่แล้วทีเนี้ยน้องอะ ไม่เข้าใจภาษา A B C น้องไม่รู้เลยค่ะเสร็จแล้วน้องกากบาทตัว C หมดเลยก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วค่ะ คุณจะมาทำอย่างนี้กับเด็กไทยขนาดนี้เลยเหรอถึงเป็นคนไทยก็ไม่สมควรที่ทำกับเด็กตัวเล็กแค่นี้ค่ะเขาบอกว่าหูน้องอักเสบเฉียบพลันค่ะตอนนี้น้องไม่ไปโรงเรียนอย่างเดียวค่ะถ้าพูดถึงเรื่องว่าจะให้ไปโรงเรียนน้องดิ้นตายเลยค่ะไม่ยอมเขาก็ยังได้สอนอยู่เขาบอกว่ารออะไรนะหมดสัญญา
รอหมดสัญญาไม่มีบทลงโทษเลย
ใช่รอหมดสัญญา
อ่ะคุณแม่ก็ คลิปเนี่ยน้องไบรท์ตอนที่เด็กไม่ยอมไปโรงเรียนเลยใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมหนูถึงไม่ไป กลัวเขาทำไม คุณครูไม่ตีหรอกคุณครูใจดี ครูก็ไม่ทำ ไม่มีใครทำ
แม่เด็กบอกว่าหลังจากเกิดเรื่อง ครูสาวฟิลิปปินส์เข้าไปไกล่เกลี่ยที่โรงเรียนให้เข้าไปคุยกันใช่ไหม
ตอนแรกจะให้เงิน ห้าพัน เพื่อให้จบเรื่องแต่ว่าฝั่งคุณแม่ไม่ยอมค่ะ
พอตกค่ำ
ครูแจ้งมาว่าหาเงินได้มาเพิ่มรวมเป็นหมื่นบาท คุณแม่บอกก็ไม่ยอมรับข้อเสนออยู่ดี
พอถามว่าวันที่ได้ไปไกล่เกลี่ยเขาได้ขอโทษไหม
คุณแม่บอกไม่เอ่ยคำขอโทษเลยเขาบอกแต่ว่าเขาเสียใจแล้วเขาก็ร้องไห้อย่างเดียว
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณแม่บอกว่าครูตอนนี้ยังสอนปกติรอหมดสัญญา ตอนไปโรงเรียนคุณแม่อ้างว่าถามเด็กคนอื่นบอกโดนบ้างแต่ไม่รุนแรงเท่านี้ อยากให้โรงเรียนได้พิจารณาให้ดีก่อนรับครูต่างชาติมาสอน เป็นครูผู้หญิงชาวฟิลิปปินส์อายุสามสิบสามใช่ไหม
ค่ะ
นักข่าวโทรศัพท์ไปถามครูประจำชั้นของเด็กหกขวบคนละครูนะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะคุณครูให้ข้อมูลว่าตอนนี้โรงเรียนกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะคะแล้วก็ไปถาม teacher คนที่น้องกล่าวอ้างเนี่ย
ครูฟิลิปปินส์เนี่ย
ยืนยันว่าไม่ได้มีการทำร้ายหรือตบหูเด็กค่ะ
เอาแล้วแผลนี่มาจากไหน
คุณแม่เด็กมาร้องเรียนก็เรียกมาพูดคุยแม่เด็กเรียกให้ teacher ต่างชาติเนี่ยเยียวยาสองแสน
อ๋อเรียกสองแสน
แต่ teacher เนี่ยไม่มีให้ส่วนที่วันไกล่เกลี่ย teacher นั่งร้องไห้เสียใจเป็นเพราะว่าตกใจค่ะ
อืม
ที่บอกว่าจะจ่ายให้หมื่นหนึ่งก็คืออยากจ่ายให้เรื่องมันจบแต่เขายืนยันเขาไม่ได้ทำทีนี้ถามว่าเอาแล้วคุณครูประจำชั้นเชื่อไหมว่า
อืม
teacher ไม่ได้ทำครูประจำชั้นของน้องบอกจากนิสัยเขาสอนที่นี่มาสามปีมันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยนะตอนนี้โรงเรียนก็ตกใจเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบว่าตบหูเด็กจริงไหมแล้ว
อืม
teacher คนนี้ยืนยันมาทำงานถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตามกันดู